แน่จักมือ เออ เอาไว้เล่าเรื่อยๆเด้อ ไว้เล่าเลยไว้เล่าเลย มือนี้เฮาไว้เล่าอย่างเดียว เอาฮันนี้จากเก้ากำจากเก้ากำปางก่อนพญาคอมพญาคอมเนานาครสาธิตาสาลือทั้งคายตามเนื้อพอเอาความหมายแผนตังแผนตังเวียงว่างามสง่าเป็นแม่เนื้ออันเนื้ออันเนื้อเป็นนั่นเด้อนั่นแล้วนาลาวน้ำของกวางที่ไกลอันเนื้อพอทายาที่อันทายาที่ราไทยราไทยละของท่านพญาขอมสื่อจันทามันทีวี
พี่วัน ขอบคุณมากครับผม
เทวีกูเสสมซ้อนมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อนั่นแล้วมีทั้งพ้นที่ก่อนนอนนอนมีเด้อพอ มีทั้งพรมีก่อนนอนมีก่อนนอนคณะดังพ่อเหมือนพ่อเหมือนสุขีเก่าขวาใส่แก่งกันกังถึงนั้นกังถึงนั้นนางนาจันทาทีดาคือสมเลิศที่ไรใส่พี่ดูเรือพอเล่าขี้งามย้อน งามย้อนหลับผิวไก่ในยามงามนานนานานนานานางามเรือพอก็คนติดไต ติดไตละไผกระยองสองน้ำขาแดงผิดเรือและแม่นอยากเห็นนะอยากเห็นเรืออะไรแม่นเนี่ยน้ำอกทุ่มตุ้มใส ตุ้มใสอยากเห็นในแม่นหอยแข็งหอยแข็งแรงขาดังน้องอยากนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้ออยากเห็นของเด้อและเป็นหอยจี
เตรียมแฟนไว้เรียบร้อยสิ
หอยจีละพีปลาละปันหอมอยากเห็นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้ออยากเห็นของเด้อและเป็นหอยจีหอย
โอ้ยไม่แกน่ะ
เจ๊เป็นหยัง
จีละพีปลาละปันหอมออกกันสองจ้อยเปีย
มันมีปัญหา รับแก
จ้อยเปียเสียเส้นบ่หวนก็จังส่วนแม่นเอาใด
เอฟซีพอ แกไปเบิ่งคลิปเสีย เรื่องเล่าแกขนาด
เอาได้เอามาดในสามในสาม
คลิปถอดมาทันได้
เพราะว่า
สาม
เรื่องเล่าแกผม
ในสามสามในสามสามในสามให้เจ้า
ผมไปคุ้มแก
ก็เลยไล่สดมาได้
จากอาชาในผู้ไอมาพร้อมที่ว่าผู้ได้
บอกบอกว่าเบิ่งเรื่องภาพอะไร คือผม
ไพ่ยอพนันลานหอมไปนานามุนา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 ไปเมืองตอมอีอัง
เจ้าช็อตอยู่ เอาก็มาไทย
อีอังอีอังทางกำไฟหอมฟ้าและเตรียมแม่นเครื่องพร้อมเครื่องพร้อมขาดผู้ประขันใจส่งไปอาชาในลัน
ของอาจารย์
ในลาพานภูพันดาวข้าวเจ็ดมือลาตีคำลวงข้าวเจ็ดมือลาตีคำลวงผ่านผ่านเด้อผ่านเด้อผ่านเด้อผ่าน
เฮ็ดแดดมาแล้วเขาจะค่อยยำมันยำมาเถอะ
ผ่านนาผ่านนานานา
อยู่นี่เลย
ผ่านนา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 
โอ้ยมันมันไหนเลย อันนี้คือยังแจ้ง
ฮะ
มันคือยังแจ้ง
ผมปรับแสงนี่
เอาเด้อพ่อเอาเด้อแม่ผ่านเด้อพ่อพามีกำลวงผู้พาละคำลวงคำลวงลวงเอ้ย ป่าสาดลวงแห่งคุณแห่งคุณมาแดงคิดแม่นอยากเห็นเออแม่นเนี่ยน้ำ เนี่ยน้ำอกตุ้มตุ้มใส่อยากเห็นใน ไฟแงให้แจ้งแรงขานักน้องอยากอนอนันนอนันนออยากขึ้นก้องเดือดละจันหอยกีหอยกีละปีปลาปันหอมออกขึ้นพร้อมใจเปียบใจเปียเสียเส้นเบาหวนก็จังส่วนมันเอาไรอำมาตย์ในสามในสามสาม
นี่ถามกันเดียว คือว่าออกจากหานตัวนั้นน่ะ
ในสามสามในสาม
มองนี้
เจ้าจ๋าอาจะได้อาเจ้าน้อยไอ้มาพร้อมหมูสีผ้าเดือได้แม่ละมึงไปดอกว่านั่นละหอบไปนานาลานานานาไปอันเด้อเบิ้งตอมอีกอ่างอ่างทางกำใจพร้อมบาเลยเตรียมแม่นยังพร้อมขาดถูประกันใส่ตรงในอาจาในรัฐบาทผู้พันดาวเข้าเจ็ดมือลาตีคำลวงผ่านเนื้อพ่อน้องบัวลุงปะบานาไม่ไรดอยตั้งนั้นเด้อสังกะรียินอ้อยยินอ้อยนกสั่งสังกาสังกาสังกาสิบห้าวันจังค่อยถึงขอลาซาสัวยาวไก่เงินแล้วเด้อพ่อจังเงี้ยงยังห้อง
บ่ได้มองนี่แหม่ พอแล้วพอแล้ว
ยังห้องห่วงหวงแก่ใด ยังยังห้อง ยังห้องแล้วเด้อพ่อจังเงี้ยงยังห้องห่วงหลวงแก้วไอความนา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 พร้อมระผูกมาไว้ มาไว้หิมบ้านยันเมียงมองดูใสสะอาดเพียงพื้นแผ่นพุ่มปูองค์โจมสู่ออกมาลัดโดยเสียหมอนนอนหนึ่ง เพิ่งพะลองขันน้ำมวนพ้นผู้ดี เป้ายังดีรับตอน ถามสอข้าวข้าว
เข้ามาแล้วก็กดถูกใจเด้อพี่น้องเด้อครับบ่ได้ฟังหมอลำเบิดมื้อเด้อมื้อ
เอาผ้าแดงกับมาฮอด เมืองเอกชทิตานคร
บอกว่าไปไล่น้ำบ่ล้ำเอา ให้ลูกศิษย์ลูกหาไล่ก็บ่เปลี่ยน
ก็ไล่ไปโลดตัว ภาษา
<laughs>
ส่วนนางไอ
คนเบิ่งบ่พอร้อยดอกอยู่นี่
ส่วนนางไอ ก็เลยถามข่าวทาง ว่าเนาอยู่แดนใด ใจประสงค์อย่างน้อจังด่วนมาทั้งที เท้าเลยพาที่ต้านว่าเนาดงแดนป่า บอนผาพงขวบกัน ว่าหน้าไม่ไล่เข่า เดนอ
คลิปจังซี่เขาสิตัดประมาณจากนาทีดี
ก็เท่าใดก็เอาโลด
ที่ได้ยินข่าวเจ้า
ระยะเฮาช่องใหม่ๆก็จัก สองนาทีสามนาทีสี่นาทีนี่ก็ได้
ลมเป่า นอกกายห
ช่องเขายังูช่องมัน
จังเงา
ไป
บ่ได้ติดก็ประมาณนั้นล่ะเอาก่อนหนึ่งล่ะ
ทั่วผู้ ทางแข่ง ว่ายอดยิ่งงามลำ อยากเห็นกำคำกาสร้าง อยากเห็นคำกาสร้าง อุ้ย คือสิเป็นก้อนใหญ่เนาะคือสีเหลืองหุ่งใสห้องเหลืองเออ
หมอลำคณะพ่อครูนี่แหละครับ เอาซื้อป้ายได้ได้เบิดครับ
อยากเห็นคำกาสร้างทางไก่ประเทศต่าง
นี่ครับกำลังออมหนอกงัวอยู่ครับพอดีงัวหมอลำเขาออก
เพื่ออยากว่างหมวกตั้งเอาเงินตื้อไรเอาดีเนาะ
นี่ครับเลยกำลังออมพญพักแล้วกำลังออมสู้กิน ว่าพักผ่อนเฮ็ดคลิปกัน
ผาแดงเว้าจัง สัน ป่าแดงเมาจางสัน นางไอใจทวินได้ยินคำผาแดงบอกใจเล่นเกี่ยว นั่งไอเหลียวดูนา
อันนี้
นั่งไอเหลียวดูนา
พ่อ พ่อมันเป็นเบสเบสของยี่ห้อนี่ล่ะเป็นคู่กัน เบสเบสเบสแบบเป็นเป็นไม้ particle มันบ่แม่นไม้แท้
เท้าผาแดงน้ำลาย เหีย
อันนี้อันนี้พลาสติกอันนั้น
อันนี้มันเป็นพลาสติกแต่ว่าคู่มันสิเป็นเบสมันสิเป็นคู่เป็นไม้
นั่งนึกว่าแม่นเสียบ
มีอัน แอมในตัวมันล่ะ
พระอินทร์เจ้าหนอแม
สิบแปดแต่ว่ามันเป็นไม้ particle บ่แม่นไม้แท้
น ปาดมารอแท้
ผมเลยบ่ค่อยอยากเอาออกจากเรือน มันถูกฝนถูกหยังมันบวม
อันอันนี้อันนี้คู่หนึ่ง
แสนสิปากแล้วกะแค
ใบละเก้าพัน
น ปีปนทวนจีตคิดอยากดมในป่างวางพระไทยใจกุม
แต่ว่าเบสน่ะจักหมื่นหกใบ แต่ว่ามันสิเป็นคู่มันสิเป็นชุดชุดหนึ่งเลยชุดชุดแบบนี้ละ
เท่าผ้าแดง
มันก็สิมีอันนี้สองข้างแล้วก็มีเบสอีกสองข้าง
คุ้มบักสามไปเลี้ยงบักสามกับบักสี่ไปเลี้ยง
แต่ว่าเบสไกลพ่อมันมันเป็นไม้ particle แต่ว่าเสียงเสียงโอเคเลยเสียง
อาชไหน
อันนี้ก็โอเคเลย
มามิง บักสามหูลิดเลียว
นี่เด็ตัวควบคุมนี่เด็ นี่เด็
เลยสะบันสันขน
ตัวคุมเสียงมันตัวนี้เด็
ผู้ฟังเอ้ย
อันนี้ของเพิ่น ผมว่าสิเอามิกผมมาเราเราขี้คร้านเล่น ผมเอามาผมก็บ่เล่นคือกันผมสิเอามาให้เพิ่นเฮ็ดเล่นแหม
โอ้ เหลียวเบิงกลต่อกล มันสนไก่อยู่เทิงเตียงบักสามเมียงมองดู ว่าแม่นงูกินมา จากแม่นขาผู้ใดซ่อนมันซ่อนลงสอดลุม
เก่งเนาะ
เท้าผาแดงเลยเอาเดี่ยไก่กลุ่ม
คนมีความสามารถเนาะ เพียงว่ายังไม่ได้ดึงออกมาหมด
เท้าผาแดงเลยเอาเดี่ยไก่กลุ่ม เขาแทงกล ไก่ ยอง
อันไหนเด้อ
ได้กัน จอ
จอย
อาจารย์บาทเคยเห็นเดี่ยไก่กุ้มแท่งก้นไก่อีย่องบ่
โอเคอาจารย์
คอยเสียเลยเบิ่ง
มันจะไหน ท่านแม่มันนี่
ไก่อีย่องกับสิตีปีก
เออเออ
สีจังสี่กันบ่
ถ้ามันมีแห้งให้จังไหนบัด
เออ ไก่บักไก่กุ้มไก่กุ้มกับ
ทานมีแห้งให้จังไหนทานมี
มันมีแห้งมันก็ปิด ปิด ปิดดากขึ้นจังสี่อันนี้คือไก่กลุ่มกับไก่ย่อง ข่อยเห็นมาเบิดทุกอย่างแล้วข่อยมักเบิ่งไก่ได้กันตัวพี่น้อง
มาทำกระซ่อมเสร็จ
อุ้ยไก่ เค เอฟ ซี ผัดอีกจังนึงเด้ งางเลยไก่อันนี้งางคือจังสี่เลยบัดนี้
มีหนวดพร้อมดิ
เอองางคือหมอฉีดยาเข้าไปมันเลยเป็นไก่พันธุ์เขาเอิญ
พันไหนแล้ว
ไก่พันธุ์ เค เอฟ ซี อันนี้ก็จะไม่มันสอด พันใดกับพันนั่นละเออเอานะพี่น้องเนาะ ม้วนๆให้พี่น้องฟังแบบ ล่ำ ผาแดงนางไอแล้วกับเกี้ยวจักหน่อย